สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนี้นะคะ จาก RegentHome Car อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนี้มานำเสนอคันนี้เลยค่ะทุกคนเป็น Toyota Hilux นะคะ Revo สองจุดสี่ นะคะ รุ่น E Plus นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ RegentHome Car ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะก็คือจะสังเกตได้ว่าด้านหน้านะคะ ยังเป็นตัวโฉมหน้าเดิมอยู่นะคะ คันนี้ซึ่งรุ่น E นะคะจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ อของ Toyota Revo นะคะ ก็คือสังเกตได้ว่าหน้าเดิมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นหน้านี้นะคะทุกคน และก็ใครที่ติดตาม RegentHome Car อยู่หรือว่าติดตามนี้อยู่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีอีกหนึ่งคันที่นี้รีวิวไปนะคะ ก็คือเป็น สองจุดสี่ E Plus เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเรามีการแปลงหน้าให้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วก็คือหน้าล็อกโคนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะ แต่ว่าพวกไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟตัดหมอกนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะทุกคน ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกกลมๆเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ตัว Revo Smart Cab รุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่สนใจของลูกค้าจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือ manual นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ ทุกคนค่ะ เราไปถัดมาตามนี้มาดูด้านนี้กันเลยค่ะ ก็คือด้านล้อนะคะ ล้อของเขาก็จะเห็นได้ว่าเป็นดอกยางที่ขนาดใหญ่เลยนะคะนี่ยังเต็มทุกจุดเลยนะคะ แม็กก็สีเงินเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขอบอกพิเศษเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นสีเทาเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการกลับสีเขาเรียกว่าอะไรอะสาดสีหรือย้อมแมวให้ลูกค้านะคะ ก็คือสีเทาเดิมจากโรงงานเลย แม็กก็สีเงินจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะคันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยางปีอะไรนะคะคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะทุกคนยางปี สองพันยี่สิบ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้วันนี้ก็สีของด้านนี้ก็จะเป็นสีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะ นี่แล้วก็บันไดข้างแข็งแรงนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ถัดมาด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านบนก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็น Hilux Revo นะคะ Prerunner นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นตัว Smart Cab หรือว่าแคปเปิดได้นะคะ ตัวนี้ขับ สี่ นะคะ four wheel diff lock นะคะคันนี้ Prerunner ก็คือแปลว่าเป็นกระบะยกสูงนั่นเองนะคะ ด้านหลังนี่ก็คือท้ายกระบะนะคะ ไม่มีชนเลยนะคะนี่ ท้ายกระบะหรือว่าจะเป็นตรงข้างหลังนี่ก็คือไม่มีชนเลยนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดิมๆทุกจุดเลย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไฟท้ายก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเบรก และก็ยังมีบันไดหลังนะคะ ครอบโครเมียมให้ทุกคนด้วยนะคะ Toyota Hilux Revo รุ่น E นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ท้ายกระบะก็มีไฟเบรกด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะอ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้เกือบลืมและมองข้ามน้องไปนะคะไม่เป็นไรนี่ก็คือตัว สองจุดสี่ E plus รุ่นนี้ มีเขาเรียกว่าอะไรคะมีกล้องหลังก็คือถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่มีกล้องหลังนะคะทุกคนตัว E plus แล้วก็ตัว G ของ Revo จะมีกล้องหลังนะแต่ว่าตัว E plus จะเป็นเบาะผ้าตัว G จะเป็นเบาะหนังนะคะถัดมาด้านข้างนะคะก็สีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะคันนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคันนี้ทำไมถึงเราถึงไม่แปลงหน้านะคะเพราะว่าอาอาจจะมีคนที่เขาชอบหน้าเดิมอยู่หรือว่าบางคนวัยรุ่นหรือว่าบางคนอยากได้หน้าใหม่ก็มีการชอบหน้าโลโก้มากกว่านะคะก็คือสามารถเลือกได้เลยเราถึงเราจึงมีมาสองคันคันหนึ่งแปลงหน้าคันหนึ่งยังหน้าเดิมอยู่นะคะทุกคนราคาต่างกันนะคะคันนี้หน้าเดิมอยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทส่วนที่แปลงหน้านะคะจะเป็นราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นี่ก็มาอยู่ตรงด้านในของห้องโดยสารของ Revo คันนี้กันแล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าก็คือเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้เบาะผ้าสีน้ำตาลเดินด้ายขาวนะคะทุกคน คือสวยมากๆเลยนะคะสภาพเดิมทุกจุดเลยเนี่ยเดินด้ายขาวหมดเลยนะคะตัวนี้ ตรงนั้นก็ด้วยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีพวงมาลัย power multi function นะคะตัวนี้นี่มีตัว diff lock ด้วยนะคะแล้วก็มีตัวขับสี่แล้วก็ขับสองอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะคะทุกคนเพื่อจะได้เป็นการกระชับเวลาแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะทุกคนเกียร์หุ้มหนัง manual นะอ่าอยากจะบอกเคล็ดลับแล้วก็แนะนำทุกคนที่ยังไม่มีความรู้กันนิดนึงนะคะก็คือออโต้จะแรงบิดเยอะกว่า manual แต่สำหรับใครที่ชอบสายลุยนี่แนะนำให้เอา manual ดีกว่าค่ะขึ้นเขาไปภาคเหนือลงใต้หรือว่าทางลาดชันนะคะ manual ขับมันมากๆเลยค่ะแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยนะคะคันนี้อ่ะข้างเกียร์ก็จะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะคะนี่ ค่ะส่วนคอนโซลกลางนะคะก็จะเป็นเห็นได้ว่ามีหน้าจอแบบสัมผัสหรือทัชสกรีนอยู่นะคะขนาดหกขนาดเจ็ดนิ้วนะคะทุกคนคันนี้ก็คือมาเดิมๆกับตัวรถเลยนะคะข้างๆจอนะคะก็จะเป็นตัว cool box ช่องเก็บความเย็นนะคะนี่ พอคือทุกคนอาจจะสงสัยว่ากระบะคันนี้รองรับอะไรได้บ้างนะคะรองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะคันนี้แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยแต่ว่าต้องมีอะแดปเตอร์ในการแปลงสัญญาณไฟนะคะนั่นก็คือ power outlet นั่นเองแล้วก็แอร์นะคะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะนี่ สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะเจ้า Revo คันนี้นะคะมาพร้อม AIRBAG สองใบเลยนะคะทุกคนอ่าเราจะมาเปิด cab ให้ดูกันบ้างดีกว่า นี่ cab นะคะก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะที่นั่งของคนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะคะทุกคนสามารถ เลื่อนขึ้นได้นะคะตัวนี้ อ่าก็จะมีช่องเก็บนะคะ อุปกรณ์ถอดล้อนะก็คือจะสังเกตได้ว่าถึงแม้ว่าเขาตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะคะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาเลย สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นแคปเปิดได้ สามารถเหยียบขึ้นได้นั่งสบายนะคะ หรือว่าจะวางของสัมภาระด้านหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็แคปก็เปิดได้ปิดได้นะคะ ทุกคน เราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ห้องเครื่องด้านหน้ากันแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเลย อันดับแรกเลยเห็นเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้ดิสสี่ล้อนะคะ ก็คือขับสี่นั่นเอง ตัวนี้นะคะเจ้า Revo เป็นเครื่อง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม cc หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงนะม้านะคะ เป็นเครื่อง สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องของยนต์ของ Toyota นะ ด้านข้างแบตเตอรี่นะคะ ก็เป็นเดิมของ Toyota เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สภาพยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ แบบก็เดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ค่ะ ถัดมาด้านบนดูฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ฝากระโปรงนี่ก็คือเป็นสีเทาเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ ทุกจุดก็คือสภาพเดิมๆหมดเลยเนี่ย ตัวนี้นะคะยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะนี่ ถ้าใครไม่มั่นใจหรือว่าไม่มีข้อมูลด้านใดเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ สามารถพาช่างจากด้านนอกเข้ามาดูรถได้แล้วก็มาตรวจสภาพรถได้นะคะ นี่รับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถของนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มี ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือมีรายงานการตรวจสภาพให้ด้วยนะคะคันนี้รับประกันทุกคันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดนี้กันบ้างดีกว่านะคะคานด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ นี่สังเกตได้ว่าตัวนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยนะคะ ไม่มีชำรุดเลยนะคะนี่หัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการถอดเลยนะคะ แน่นมากๆเลย คันนี้นะคะ ก็เจ้า Revo เนี่ยคือเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้แล้วนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย ถ่ายของเหลวให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะโอเค นี่ก็นำเสนอบอดี้ด้านนอกไปแล้วนะคะ ออปชั่นภายในห้องโดยสารนะคะ ท้ายกระบะหรือแม้กระทั่งข้างกระบะนะคะ เรารีวิวกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาจบที่เครื่องยนต์กันแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook RegentHome Car นะคะ ค่ะ ขอสรุปแล้วกันเลยนะคะทุกคน คันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ รุ่น E Plus นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นหน้าเดิมตัวหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะเป็น โฟร์ wheel ขับสี่ Diff Lock ด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ก่อนจะจากกันให้อยากให้ทุกคนนะคะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ นี่จะมีคลิปไหนมารีวิวอีก รอติดตามกันนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ